โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Ravek อีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ใน map block spin กันนะครับผม โอเค ก่อนไปรับชม หนึ่ง สอง สาม ก่อนไปรับชมคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ โอเค ไปดูกันเลย สำหรับน้องๆที่กำลังตามหา ไอ ดี ไว้เล่นแต่งบไม่เยอะนะครับ พี่แนะนำร้านนี้เลย ไก่ตันช็อป บริการจำหน่ายไก่ตัน map Blox Fruits และบริการกด game pass ครบวงจร เผาวี tier สิบ ราคาเริ่มต้น เก้าสิบเก้า บาท และไก่ตันมังกรถาวรเริ่มต้นแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท การันตีจากผู้ใช้ สามหมื่น user ร้านไก่ตันช็อปฝากด้วยนะครับ ลิงก์ใต้คลิป โอเคนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ทุกคนไปเอาสคริปต์ในคอมเมนต์ของผมนะครับผม อ่า สคริปต์ก็อยู่ในคอมเมนต์นะครับผม อ่า เอามาเรียบร้อยแล้ว ทุกคนก็วางเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ สคริปต์ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็สคริปต์นี้ก็มี key นะครับผม สามารถไป get key กันได้ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ get key ไว้ให้ด้วยนะครับ โอเค ขั้นตอนวิธีการ get key ผมก็ทำคลิปสอนวิธี get key ไว้แล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนไปสะ ก็ให้ทุกคนไปดูกันได้นะผม โอเคนะครับ เมื่อเราเอาคีย์มาแล้วนะครับ เราก็วางเลย นี่ แล้วก็กด submit นะครับ โอเค รอสักครู่นะครับผม นี่นะครับ สคริปต์ของเราก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ นี่นะครับ ผมก็จะลองทำอาชีพให้ดูเลยนะครับ มีหลายอย่างเลยนะครับ ทำงานแล้วก็ปล้น เอ ที เอ็ม นะครับผม แล้วก็เมนูอีกเยอะแยะเลยนะครับ สามารถนำไปใช้กันได้นะ นี่ มันก็มาให้ออโต้เลยนะครับ เราไม่ต้องทำอะไรเลย แล้วก็ปล่อยโทรศัพท์ไว้นะ นี่เห็นไหม ก็มาทำงานให้ออโต้เลยนะครับ ชิวๆนะครับผม นี่นะครับ ยู ไอ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เล็กๆอย่างนี้ นี่ เปิดปิดได้นะ นี่นะครับที่ผมกดอยู่นะครับนี่ เห็นไหม ก็จะเป็น ยู ไอ เล็กๆ ไม่รก ไม่รกหน้าจอนะผมโอเคครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะ โอเค บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ